อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เลต้าจะมาลอยกระทงกันครับ
แล้วที่ไหน
ที่สวนหย่อมครับ
สวนหย่อมหลังหมู่บ้านครับ
อย่างเรียนอยู่บ้านครับ
มาดูกิจกรรมกันถึงแล้ว
เอาหายเลย
เวทีประกวดนางอะไรนะ นพมาศ
มาก็ขอเชิญลอยกระทงได้เลยนะครับเป็นประเพณี
เล่นห่วงตักไข่
แต่ประกวดนางงาม
หมู่บ้านเรานะครับปี่นี้
ใช
แต่ประกวดนางงามนพมาศ
ก็จะเป็น
ใช่
ครับ
เอาไหมไปเอาโดนัทบอก
แต่
แจก
โดนัทอ่ะ อันไหนลูกอ่ะ ค่อยๆดูลูกอ่ะ โอ้ น่ากิน อ่ะคนละอันอ่ะน้องโอม
ที่มาร่วมงานในวันลอยกระทงของหมู่บ้านเรานะ
อันไหนครับ อ๋ออันนี้ครับ ขอบคุณครับด้วย
เป็น
ขอบคุณครับยัง
ท่าน
ครับ ขนมเลยขอบคุณครับด้วยเอาอันไหนลูก
เป็นลูกหลานเลยครับเชิญครับ
<laughs> อ่ะได้นะ ขอบคุณครับครับ น้ำ
ตลอดมา
อ่ะ เอาตาโอมไปเอาน้ำเร็ว
ก็จะได้รางวัล
ขอบคุณครับด้วย
ไม่กินเป๊ปซี่นะน้ำเปล่านะลูก
น้ำเซฟด้วย
ขอบคุณร้านค้าทุกท่านนะครับร้านค้าทุกท่านร้านดื่มขนม
โอ้นี่ มีเกมด้วยน้องก้าว
นะครับเค้กต่างๆพวกนี้นะครับ
เอานุ่นเกมโยนห่วงด้วยลูก
ที่ได้มา สนับสนุนในงานวันลอยกระทง นะครับมอบของอร่อยอร่อยให้กับลูกบ้านของพวกเรานะครับขอบคุณมากๆนะครับ
เกมโยนห่วงนู่นมีตักไข่ด้วย มีน้ำแจกด้วยนะเอาน้ำไหมคะ น้ำไหมนี่มีน้ำด้วย โอ
เชิญเลยครั้บเชิญเลยครับ มาตักไข่กันก่อนเลย
ได้เบอร์อะไร เคฟอร่อยไหม เคฟอร่อยไหมเธอ เออ เด็กๆตึม มีอะไรบ้าง โอ้ มา ค่อยๆเดิน
YouTube นะ
เออค่อยๆเดิน ต่อแถวต่อแถว ยกท่วมหัว ได้ไหมยกขึ้นขออะไรขอให้แม่คงคา ก้าวคุยกับรู้เรื่องไหม
ตอนนี้ลูกหลานทุกคนนะครับแต่งตัวสวยๆให้มาหน้าเวทีให้มาลง
อ่ะย่อนั่นแหละถูกต้องแล้ว
แต่งตัว ตามไปนะ ขึ้นรางวัลที่หนึ่ง500
มา